ปลาคลองหนึ่งโซนคลองหลวงเนี่ยเขารู้จักชื่อทุกตัวแถวนี้ของเขาทั้งนั้นนะของเขาหมดเลยนะโอ้ยขี้โม้ชิบหายเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะ มาเชือดซะหน่อย เหยื่อที่เราเอามาใช้วันนี้นะครับทุกคนเป็นเหยื่อจากค่ายลิปลอยนะครับมันมีด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะผมเลือกใช้มันก็เพราะว่า หนีให้มันเป็น action หางที่มันแปลกขึ้นนะครับ ขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะ จอตีจอตีจอตีหรือว่าตามตามตลิ่งที่มันเว้ามันโค้งอ่ะเอ่อจุดโค้งเว้าของตลิ่งอ่ะนั่นแหละเฮ้ยปลากัด นั่นแหละเฮ้ยปลากัดปลาแอมใส่มาก่อนนะ
โอ้นี่ไงดูดิ
ฮะ
โอ้ โอ
ใครจะไปใครจะไป้รู้เจ้าถิ่นด้วยตุกติกเปล่าไม่รู้ ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มอบตัวเลยนะสารภาพก่อนเลยนะครับเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งไปคว่ำมานะ <laughs> เออคว่ำวันเดียวโลกไม่จำนะครับคว่ำแม่งสองวันซ้อนเลยแต่โชคยังดีนะที่บุญเก่าเรายังไม่หมดนะครับไปตกปลาสองวันก็ได้วันละตัวนะยังไม่ถึงขนาดแห้วนะเออถ้าบุญเก่าหมดนี่กูแห้วแน่นอนนะครับ ยัง move on ออกจากความรู้สึกนั้นไม่ได้เลยนะ <laughs> ทำไมคนอื่นเขาตกกันรวยวะทำไมกูตกแล้วแม่งจนวะ <laughs> เออแม่งโคตรอ่อนเลยนะเออพอดีวันนี้นาเดียนะโอ้โทรมาโม้จังเลยบอกเขาเนี่ยผีบ่อไทยนานานะ
ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าในนานาผมผีบ่อ
แล้วก็ปลาคลองหนึ่งโซนคลองหลวงเนี่ยเขารู้จักชื่อทุกตัวแถวนี้ของเขาทั้งนั้นนะของเขาหมดเลยนะโอ้ยขี้โม้ชิบหายเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะ มาเชือดซะหน่อยเออโทรเรียกผมจังเลยนะบอกมาให้เชือดหน่อยนะแต่กลับกันนะวันนี้ผมตั้งใจจะมาเชือดเขานะครับ จำไว้เลยนะบอกไว้ในคลิปนี้เลยไอ้แก๊งแขนเสื้อส้มๆเนี่ยเออไอ้ทีมงานแขนเสื้อส้มๆเนี่ยเท็กซัสริกอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะมาเก็บให้หมดทุกคนเลยเออเอาให้หยอไปเลยนะให้แบบว่าเห็นหน้าผมแล้วหยอไป <laughs> เออให้กลัวไปเลยให้กล้าเอาแบบว่าไม่กล้าโทรตามเลยดีกว่านะเออตอนนี้ก็รอนาเดียนะผมมาอยู่ที่คลองหนึ่งนะครับ หมายเนี้ยนาเดียเขามาวิ่งตกอยู่เป็นประจำนะ ถ้าข้างหลังกล้องไงมองย้อนไปหลังกล้องทางนู้นนะครับก็จะเป็น วัดคุณหญิงส้มจีนแต่ถ้าลงไปทางนี้นะครับก็จะเป็นแมนฮัตตันตลาดไทยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่โซนเนี้ยก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ประกอบอุปกรณ์เรียบร้อยวันนี้ เอาชุดที่ตกบุฟเฟ่ปกติมาเลยคันเป็นคันเวทแปดสิบหกนะครับ รอก เปลี่ยนเอาตัวเก่ามาเล่นบ้างนะครับเป็นอัลฟาแอร์นะครับใส่ในรอกเป็น พี อี หนึ่งไม่ได้ต่อช็อคหน้าเหมือนเดิม วันนี้จะเริ่มจากตะกั่วทางสเตน สามจุดห้า กรัมก่อนนะครับไม่รู้ว่า เลนเลินมันลึกขนาดไหนนะเออมีน้ำลึกมีขี้เลนขี้ตมอะไรพวกนี้หรือเปล่านะเพราะว่ากลัวใช้ห้ากรัมแล้วเดี๋ยวมันจะจมนะครับตัวเบ็ดหนึ่งโอเหมือนเดิมเหยื่อยังเลือกไม่ได้นะว่าจะใช้เหยื่ออะไรดีนะเดี๋ยวเราค่อยหาเอาออกมาใช้แล้วกันนะ เหยื่อที่เราเอามาใช้วันนี้นะครับทุกคนเป็นเหยื่อจากค่ายลิปลอยนะครับมันมีด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะตัวแรกก็เป็นลิปลอยบูมซาเช่แล้วก็แฟชเชอร์นะครับถ้าเกิดผมอ่านหรือออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ อันดับแรกขอบคุณลิปลอยก่อน ส่งเหยื่อมาให้เรารอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองดูแล้วกันว่า เหยื่อตัวไหนจะมีผลงาน ที่ดีเออหรือว่าจะพาเราลอดแห้วออกจากคลองหนึ่งไปได้นะเอออย่าทำให้กูขายหน้านะ <laughs> เอออย่าให้นาเดียเชื่อผมได้นะลิปลอยฝากอนาคตไว้กับลิปลอยนะ สำหรับ หมายประคองนะทุกคน ผมไม่ค่อยได้ออกตกเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยรู้จุดหรอกไม่ค่อยรู้ ความเปลี่ยนแปลงของหมายด้วย คนออกตกประคองเนี่ยถ้าออกบ่อยยิ่งบ่อยยิ่งได้เปรียบ จำคำผมไว้เลยนะตกเก่งไม่กลัวกลัวตกบ่อยนะครับเพราะว่าเวลาที่เขาออกหมายเนี่ย เขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของหมายตลอด บางทีหมายเนี่ย เดือนนี้เคยตกได้ เดือนหน้ามานี่ผักเต็มคลองหรือว่ารกแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับใช่ไหมบางคนเนี่ยคลองนึงเนี่ยที่ตกเป็นอาชีพนะตกเป็นประจำประจำเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าคลองเส้นเนี้ย เราจะจอดแวะตีจุดไหนเออเขาจะเลือกตาม พุ่มหญ้ากอหญ้านะกิ่งไม้ที่มันรกๆหรือว่าอะไรพวกนี้นะเขาจะมีมุมแบบว่ามุมส่วนตัวเลย จอดตีจอดตีจอดตีหรือว่าตามตามตลิ่งที่มันเว้ามันโค้งอ่ะเออจุดโค้งเว้าของตลิ่งอ่ะนั่นแหละเฮ้ยปลากัด นั่นแหละเฮ้ยปลากัด โอ้โห ลืมไม่ท่วมเลย มันคายทุกคน แม่กำลังโม้ <laughs> เออเม็ดท่วมเลย มันกระชากมือนะครับ สงสัยตัวเล็กว่ะ ปลาหลุดผมเหมาเป็นตัวเล็กหมดนะตัวใหญ่มันต้องอยู่นะทุกคน <laughs> หลุดไปเมื่อกี้ หลุดเมื่อกี้ ไม่วัดไม่วัดรอนะเดียก่อน ยังไงวันนี้ยังไง
วันนี้ผมจะมาฆ่าไอ้หนูเชื่อน้านะครับผม
ใช่เปล่า
ตัวแทน Little Worm มาฆ่าไอ้หนูเชื่อน้า
ที่ ที่ผมบอกไว้ต้นคลิปยังไงทุกคนไอ้แก๊งแขนเสื้อส้มๆอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะมาปราบให้หมดเลยนะเนี่ยไอ้แขนเสื้อส้มๆแบบนี้นะ เออเว้ย
จี๊ดอ่ะ
ไปไปแล้วเดียมาแล้วได้เวลาตกปลาแบบจริงจังสักทีนะครับ เราต้องต่อหน่อยของอย่างนี้นะ เมื่อกี้เล่าถึงไหนแล้วทุกคน เอ่อ หมายปลาคลองใช่ไหมที่ผมบอกคนที่ออกบ่อยๆอ่ะ คนนั้นจะได้เปรียบนะครับ ที่เขาจะรู้ความเปลี่ยนแปลงของหมายนะ บางคนเนี่ย คลองหนึ่ง นะไม่ ตีเนี่ยไม่กี่จุดเองเออเขาจะจอดตีเลยเขาจะรู้เลยว่าตำแหน่งเนี้ยเคยมีปลาเคยมีปลาเคยมีปลาเขาจะจอดตีจอดตีจอดตี ตัวใหม่เอ้ยตัวเก่าออกไปเนี่ยเดี๋ยวตัวใหม่ก็เข้ามาอยู่แทนนะครับมันก็จะ วนๆเวียนๆอยู่อย่างนี้นะเป็นเรื่องปกตินะครับ ออกบ่อยเอ้ย ตกเก่งไม่กลัว กลัวตกบ่อย <laughs> เอออย่างที่บอกนะ ยิ่งออกบ่อยยิ่งเก่งนะครับ บางที เดือนนึงออกสักครั้งนึงเนี่ยโอ้หมายเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเออเขาจะรู้ว่า อย่างถ้าคลองเนี้ยเราออกตกเป็นประจำใช่ไหม เราจะรู้ว่า ระดับน้ำ ถ้ามันลดลง เราจะไปตีเหลี่ยมไหนเออ เราเคยตีจุดไหนแล้วมันกัดเราก็จะไปจุดนั้น แต่ถ้าน้ำเพิ่มขึ้นล่ะน้ำเพิ่มขึ้นมันก็จะขึ้นมาท่วมพวกป่าหญ้าพวกอะไรพวกเนี้ยเออเราควรจะตีจุดไหน มันประมาณนั้นเลยนะ ยิ่งออกบ่อยยิ่งน่ากลัว <laughs> บอกได้เท่านี้นะครับ พวกนี้รู้เหลี่ยม
ออมตีแล้วนะ แม่งตัวใหญ่เลยดีกว่านะ จะฆ่ามันกำลังตัวใหญ่
จันเดียจะเชือดเราให้ได้เลยทุกคน ผมดูจากอาการแล้ว วันนี้ เราอาจจะต้อง วัดปลาให้เร็วขึ้นนะครับ ปลากัดถ้ารู้สึกว่าปลากัดนี้ผมจะวัดสวนเลยนะ อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ช่างมันนะ
เชือด
มันอาจจะ
แบบโหด
มันอาจจะคายค่อนข้างเร็ว สังเกตจากไอ้ตัวแรกที่มันแงบเราเมื่อกี้นะ น่าเสียดาย จะวัดโชว์จานเดียหน่อย เอาให้ร้องไปเลย
ค่อยๆไล่เป็นจุดๆไป
ฮะ มาเลยไวๆเหอะรออยู่เนี่ย
หา
ช่วงที่มันร้อนๆนะครับทุกคน ป่ามันก็จะ
แดงแน่
ถอยลง
ล้อๆเลย
ถอยลงไปอยู่ในจุดที่น้ำลึกๆนะครับ ถ้าเกิดมันจะอยู่ตามขอบตลิ่งเนี่ยมันก็จะต้องเป็น ทำเลที่เป็น มีอะไรให้มันหลบอ่ะมีอะไรให้มันหลบมันซ่อนนะครับมันจะไม่ค่อยมานอน น้ำโล่งๆหรอกแดดร้อนขนาดนี้นะครับ แต่ว่ามีตัวมานอนไหมมันก็มีนะแต่ก็จะเป็น ส่วนน้อย ช่วงบ่ายๆแบบนี้นะตอนนี้บ่ายสามครึ่ง เราก็ ออกหาตีแนวน้ำลึกหน่อย เลยออกจากตลิ่งไปสักนิดนึงลองลองหาระยะดูนะว่าปลามันกัดตรงจุดไหนเมื่อกี้ตัวที่กัดก็กัดอยู่เนี่ย ออกจากตลิ่งไปสักประมาณสามเมตร แนวแนวนี้ ตีไปก็สังเกต ปลามันขึ้น ใช่ปลาช่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ดูบ่อยๆนะเดี๋ยวก็จะพอแยกได้นะครับบางตัวเนี่ยมันขึ้นให้เราเห็นเลยนะเห็นปากเลย ไอ้พวกนั้นชะตาขาด <laughs> ไอ้พวกนั้นเป็นปลาปลาดวงกุด ปลาดวงจูนะปลาชะตาขาด เราต้อง งัดมันขึ้นมาปลาพวกนั้นนะ เดิมนะเหยื่อผมก็จะเดินเร็วก่อน ไม่กัดเดี๋ยวค่อยเดินเหยื่อช้าๆ ไล่ๆไป ดูว่ามันกัดจังหวะไหนนะครับ มันกัดแบบไหนเราตกแบบนั้น ง่ายนิดเดียว ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ
ไหนอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน
กระดกกระดกปล่อย
อยู่ไหนล่ะ ของตองเข้ามาไอ้เชือดเนี่ย เออ จะได้รีบๆมา
ค่อยๆค่อยๆ ไวๆเถอะไวๆเถอะ
ทำไมให้เราเชือดถึงที่เลยเราไม่ต้องไป
ไหนดูดิเอาปลาแอบไว้ในถังก่อนเปล่า มีตัวปะเนี่ย
มีดิ มีเปล่าดูดิดูดิเขย่าให้ดี
มีป่ะเนี่ย
ไม่มีโถ
ไม่ไม่มีเอาปลาแอบใส่มาก่อนนะ
โอ้นี่ไงดูดิ
ฮะ
โอ้ โอ
ใครจะไปใครจะไป้รู้เจ้าถิ่นด้วยตุกติกเปล่าไม่รู้ เออหมายแรกไม่เจอตัวนะทุกคนเดี๋ยวย้ายไปหมายที่สองนะครับ ขยับไปเรื่อย บอกได้ไงคู่ต่อสู้ใครจะมาบอก เราพยายามเดินเหยื่อ ให้สายมัน อย่าตกท้องช้างเยอะนะทุกคน เพราะว่าเวลาปลากัดเราจะไม่ค่อยรู้สึกตัวนะครับ สายยันหย่อนนะนะ ผมเคยบอกไปหลายที่แล้ว กอตึงไว้เน้นกอตึงไว้ เป็นไปได้ลงไปข้างล่างได้ก็จะดีนะ เออแต่ขี้เกียจนะ <laughs> เออขี้เกียจลงเฉย มันทำให้เราเจอเหยื่อไม่ได้อะ ลมมันพัดอยู่ตลอดเวลานะครับ สายมันคอยจะโค้ง อุปสรรคของลมนะแล้วมันก็จะทำให้เรา ตีแบบพยายามจะให้ตกจุดเดิมอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างยาก นะ ถึงเราตีตกตรงก็จริงอ่ะเดี๋ยวลมมันก็จะปั่นสายโค้งไป พอเวลาเราเก็บอ่ะมันก็จะหลุดตำแหน่ง ตำแหน่งที่เราอยากให้ เหยื่อมันผ่านมา เหมือนกับว่า เรากอผ่านมาตรงนี้แล้วปลามันกัดใช่ไหมมันปล่อยหรือว่าอะไรอยากจะซ้ำ มันจะไม่ค่อยตรง ทำให้ตรงยาก ยิงตีเผื่อยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ <laughs> เออยิ่ง ยิ่งเพี้ยนไปใหญ่เลยนะอย่าไปเผื่อนะ ส่วนมากผมก็จะพยายามไม่ไม่ฝืนทางลมนะก็จะพยายาม ก่อและเดินเหยื่อ หันไปคันไปกับลม มันก็จะลด ลดการโค้งของสายได้ประมาณหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห ไอ้จ้อยไอ้จ้อย ไอ้จ้อยทำท่าจะมาคว้าเดี๋ยวก่อนนับหนึ่งก่อนเล็กใหญ่นับหนึ่งนะ เอาให้ร้อง เล็กใหญ่นับหนึ่งนะเอาให้ร้อง
ตีตรงคนหวานแหก็ได้วะ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ พยายามหันไปคันไปตามลม สายมันยังไม่ตกท้องช้างเยอะ พอช่วยได้นิดหน่อย นิดหน่อยก็ยังดี ดีกว่าไม่มีตัวช่วยเลยนะ <laughs> เออดีกว่าไม่มีอะไรช่วยกูเลย สักปึกสิสักปึกสิ หมายที่สองนะ จิกไว้บางๆพอ เวลาปลากัดจะได้วัดทะลุง่ายๆนะครับเออไปจิกลึกนะมันใจนี่ บางทีวัดแล้วแม่งคมเบ็ดไม่ทะลุ ไอ้ฝั่งนู้นทอดแหฝั่งนี้ตกเบ็ด <laughs> วัดกันไปเลยนะ ขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะ ขอโทษนะจ๊ะ ต้องต่อไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยตัวแรก
อ่อนนะครับ <laughs>
เอ้ยต่อให้หรือเปล่า
ไม่มีอะไรมาก มีคำเดียวอ่อนนะครับ
โอ้ยเอ้ย เมื่อกี้มันกัดตัวนี้นะทุกคน ไอ้ลิบลอยสาเช่เนี่ยนะ ผมเลือกใช้มันก็เพราะว่า หนีให้มันเป็น action หางที่มันแปลกขึ้นนะครับ คือผมก็เดาว่าคนที่เขาตก กันอยู่แถวๆเนี้ยโดยส่วนมากนะเขาก็จะเลือกใช้เป็นพวกเนี้ย ไอ้หนอนยางที่มันเป็นลักษณะเนี้ย หางตุ่มๆแบบเนี้ย เออปลามันอาจจะ เห็นบ่อยหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่รู้นะเดาเอานะทุกคน ก็เลยลองเลือกแบบหางแปลกๆดูสิว่ามันจะกัดไหม เออหมายที่สองเนี่ย ตั้งแต่ผมย้ายมาผมก็เริ่มใช้เลย กัดจริงๆนะแม่เสียดายว่ะ เราแม่งอ่อนนะ <laughs> จะขึ้นนำเจ้าถิ่นเขาหน่อย พลาดเลย ตัวนี้ action มันจะต่างจาก ไอ้หางตุ่มตัวนี้ เออ action ไม่เหมือนกันนะครับลองดู ถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะทุกคนไม่มีตายตัวนะครับ เอาตามสะดวกเลย ลุย ต้องออกนำให้ได้ ถ้าเราโดนเขานำนี่เสร็จแน่นอนนะ เออโดนเจ้าถิ่นเชือดแน่นอนนะ ต้องเชือดเจ้าถิ่นให้ได้วะวันนี้ ของมันต้องต่ออ่ะ ของเงี้ยมันต้องต่อให้หน่อยอ่ะ
เดี๋ยวตกให้ดู
ปลดไม้หน่อยมือเลอะเร็ว โอ้ยตกเก่งเกิน
เรียบร้อยจะเกี่ยว
ตัวใหญ่เราเน้นปล่อยนะเราเน้นตัวเล็ก โอ้ขอบขอบคุณมากนะ โอ้ยปลาอะไรมันจะกัดง่ายขนาดนั้น
โอ้ดูดิ
ไม่ไหวซะมั้ง
เฮ้ยไม่น่าชวนมาเลยว่ะ อุ้ยตัวมันใหญ่ว่ะตัวใหญ่ด้วยด้วยด้วย
โอ้ ดูดิ อีคีก็ว่าหนึ่งโอ ไม่ไหว ไม่สูสีเลย
ต่อ
เอาเอา
ต่อให้ก่อน
เอาตัวแข็งๆมาหน่อยนะรอบหน้านะไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว
ไปทำเขาเยอะๆเดี๋ยวเขาร้องไห้นะ
โอ้ ยตัวใหญ่ไม่กัด
โอเคโอเคจ้าเดี๋ยวปลดปลาก่อนไม่ไหวแล้ว
ไม่กัด
แสบมือ
คนอะไรก็ไม่รู้
รอบหน้านี่ส่งตัวแข็งๆมาหน่อยนะตัวอย่างนี้ก็หวานนะสิ
โอ
โอ้ เอาแบบคัดตัวท็อปๆมาหน่อยแขนเสื้อส้มๆแบบนี้เนี่ย ย้ายหมายเปล่า
เฮ้ยตรงนี้นะ
ฮะ
ขึ้นขึ้น ใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิโด
ถ้าย้ายหมายเนี่ยยังมีโอกาสตามผมทันนะแต่ถ้าอยู่ตรงนี้ผมบอกเลยให้ยันสามทุ่มอ่ะไม่มีทางทันผมอ่ะ เอาไง จะรักษาสิทธิ์เปล่าเอาไง
เอ้ย
ให้ตกยันเช้าอ่ะยังไงก็ไม่ทันผมเอาไงไหนเปิดได้ดิ
<laughs>
<laughs> ไหนบอกจะมาเชื่อเราอ่ะด้วยดิ โอ้นี่นะสเตล่านะโอ้ประคองแน่นอนจริงๆ <laughs> เนี่ย ห้าโมงครึ่งแล้วนะทุกคนหมายนี้ก็เป็นหมายที่สามของเรานะครับน่าจะเป็นจุดสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะเออถ้าอยู่ที่เดิมอ่ะผมบอกตามตรงนะไม่มีทางทันผมหรอกย้ายมาดีกว่ายังมีโอกาสนะครับไป ไปหาปลาเหลือเวลาสักครึ่งชั่วโมงเออเดินหายไปแป๊บเดียวเอง เออต้องส่งมืออย่างนี้มาไม่ใช่ส่งอย่างตัวนู้นมาตัวนู้นไม่ไหว
อืมอย่าพูดไม่ต้องพ
สกูอร์เท่าไหร่
ด ไม่ต้องพูด
สกอร์เท่าไหร่วันเนี้ย
วันนี้ได้เก้าตัวครับ
เอ้ยไม่ใช่สิตอนที่เราเจอกันเนี่ยที่เราเล่นกันเนี่ย
อ๋อเหรอเอ้ยผมเพิ่งมา
เอ้ย
ผมไปส่งแก๊สมาเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งกลับมาเนี่ยโอ้โหพี่ก็โอ้โหดูดิ
ไหนบอกจะเชือดผมไง
เฮ้ยผมได้เก้าตัววันเนี้ย
เออยากหน่อยผมหนังเหนียวไปซ้อมเยอะๆนะซ้อมเยอะๆแล้วฝีมือเราจะพัฒนาขึ้นนะ <laughs> ตอนนี้หกโมงแล้วนะทุกคน
ทุ่มหนึ่งนะครับกติกา
<laughs> ตอนนี้หกโมงแล้วทุกคนถือว่าสิ้นแสงทางทหารแล้วนะเออศัพท์ทางการนะเป็นที่รู้กันนะครับ เชือดนิ่มๆนะวันนี้บอกจานโอ๊กส่งตัวแข็งๆมาหน่อยเอาตัวท็อปๆมาหน่อยโอ้เอางี้มาไม่ไหว หวานเกิน <laughs> บางเจี๊ยบ โอ
ได้เก้าตั้วนะพี่วันเนี้ย
<laughs> โอเคยังไงฝาก เหยื่อริบลอยไปด้วยนะครับวันนี้ผลงานเจ้าซาเช่นะบอกแล้ววันนี้ตั้งใจจะขายแปลกนะครับตั้งแต่หมายที่สองก็ประสบความสำเร็จไปแล้วย้ายมาหมายสามไม่เจอตัวเลยนะ เออแม่งปลากัดย่างที่ผายเลยมีนาอาร์ตได้เพิ่มตัวหนึ่งนะครับไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe จนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับผม
เอฟ ซี หายครับงานนี้